สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 8 ครับ 8 มีนาคมครับ มาพ้อกับบ่าวตึงอีกเช่นเคยครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวตึงมีงัวโคมแม่ลูกงามๆครับพี่น้องครับ ลูกอายุ 3 เดือนครับ เป็นลูกเพศเมียครับ สีแดงเข้มเลยครับพี่น้องครับ แม่เพิ่นเพิ่งได้ลูกตัวแรกครับ เป็นงัวสดๆเลยครับพี่น้องครับ ท้ายสูง 135 ครับ เพศเป็นเพศดำครับ ดำครบเครื่องครับงัวตัวนี้ครับ กินหญ้ากินเฟืองดีครับ ใครสนใจครับ โทรมาหาบ่าวตึงเลยครับ โคมนี่แม่ลูกครับ บ่าวตึงเปิดไว้ที่ครับ 59,000 ครับ เป็นราคาที่เบามากครับ สำหรับงัวโคมแม่ลูก เป็นงัวสดๆครับ เบิ่งครับ ไปเบิ่งรายละเอียดนำกันครับวันนี้ครับ เบิ่งลูกเพิ่นครับพี่น้องครับ 3 เดือนครับ กินเฟืองดีแฮงครับ ลูกเพิ่นครับ เป็นลูกเพศเมียครับ ลำโตยาวครับ หนังหนาครับ บือลึงงานๆครับ เล็บดีคอขาดีครับ ลูกเพิ่นครับ อายุ 3 เดือนครับพี่น้องครับ งัวโคมนี่ครับ 59,000 เท่านั้นครับ เบิ่งช่วงท้ายครับ เพศเป็นเพศดำครับ เงาหางใหญ่ๆครับลูกครับ อนาคตแม่พันธุ์ได้สบายครับตัวนี้ครับ อายุ 3 เดือนครับพี่น้องครับ โอ้ย งามแฮงครับ เพิ่นเป็นลูกผสมโตมาครับ นี่แม่เพิ่นครับ แม่ท้ายสูง 135 ครับพี่น้องครับ ลำโตยาวครับ เพิ่งได้ลูกมาตัวแรกครับพี่น้องครับ อนาคตไกลแน่นอนครับ งัวโคมนี่ครับ ที่สำคัญคือลูกเพิ่นงามแฮงครับพี่น้องครับ สีแดงเข้มเลยครับ แม่โครงสร้างใหญ่ครับ ลำโตยาวครับ เอาหางใหญ่ๆเลยครับแม่เพิ่นครับ เป็นงัวสดแฮงครับแม่เพิ่นครับ เพิ่งได้ลูกตัวแรกครับ เบิ่งเงาหางแม่ครับ เบิ่งครับ อันนั้นช่วงอยากหะไหม้ครับ หะไหม้ครับ ขนเหลินครับ บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ โอ้ กินเฟืองดีขึ้นหยังนี่ครับ เบิ่งนี่ครับ เล็บดีคอขาดีครับ โอ้ เล็บงามแฮงครับงัวตัวนี้ครับ หน้าขาครับ อันนี้เล็บหน้าครับ อันนี้เล็บท้ายครับพี่น้องครับ ลูกก็เล็บงามคือกันครับ เป็นงัวงามครับโคมนี่ครับ 59,000 ครับพี่น้องครับ เป็นงัวสดๆครับ 59,000 ครับ ใผสนใจครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ ตลอด 24 ชั่วโมงครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ ถกถอนบ่มีครับสวงสุดสวงจมบ่มีครับงัวโคมนี่ครับ โอ้งัวงามแห้งครับ ตำนี้แม่เพิ่นมีหม่องเดียวครับพี่น้องครับ นมติงน้อยหนึงครับพี่น้องครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับเพิ่นให้ลูกงามครับที่สำคัญครับ นมติงน้อยหนึงครับบ่ใช่ปัญหาครับพี่น้องครับ เลี้ยงลูกดีคือเก่าครับเบิ่งครับลูกเพิ่นครับ โอ้ยครับจังน้อยก็ได้30,000แล้วครับลูกครับ ลูกงามแห้งครับ ใครสนใจครับเห็นคลิปบ่าวตึงแล้วครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ตลอด24ชั่วโมงครับงัวโคมนี่ครับ 59,000ครับพี่น้องครับเป็นงัวสดๆครับลูกแรกครับ อุ้ยลูกเพิ่นครับพี่น้องครับเป็นลูกผสมโตมากครับ สีแดงลำโตยาวครับทั้งเชื่องครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ แม่เพิ่นหนางามแห้งครับพี่น้องครับ หน้าทางดังคมครับแม่เพิ่นครับ เล็บดีคอขาดีครับ ถกถอนบ่มีครับสวงสุดสวงจมบ่มีครับ มาเบิ่งลูกอีกที่หนึ่งครับ อายุ3 เดือนครับพี่น้องครับลูกครับ โอ้จับได้บายได้ครับขี่เลนขี่อ่อนคือเก่าครับ โอ้นางนาแห้งครับ เบิ่งครับเงาหางใหญ่ๆครับลูกครับ เพศเป็นเพศดำครับ แม่โค้งสางใหญ่ลำโตยาวครับถ่ายสูง135ครับ 59,000ครับงัวโคมนี่ครับ ใครสนใจครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับตลอด24ชั่วโมงครับบ้านนาหว้า อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ เมื่อนี้มีงัวโคมหนึ่งครับพี่น้องครับมาฝากครับ เป็นงัวงามครับพี่น้องครับงัวเลี้ยงงัวงามครับ งัวอนาคตไกลแน่นอนครับตัวนี้ครับสำหรับลูกสาวครับ วัย3 เดือนครับ เป็นลูกผสมโตมากครับ ส่วนแม่เพิ่นครับเดี๋ยวฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงให้ครับพี่น้องครับ บ่มีปัญหาครับ เพิ่นอยากไปนำลูกเพิ่นครับเป็นงัวเชื่องๆครับจับได้บายได้ครับ สุดท้ายนี้ครับ ขอขอบคุณครับ FC ที่ติดตามรับชมครับเรื่อยมาครับ เอามาหาแม่เร็ว ไปหาแม่หาแม่ ไปหาแม่ หาแม่เด้อ สุดท้ายนี้บ่ตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ ทำเขาครับอยู่โพไซครับ อำเภอเขมราฐครับว่า4 เดือน นะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับงัวเพิ่นงามนี่ครับนี่ครับ เต็มคอกเลยครับ ลูก KF68 บ่ครับ
แม่นครับ
เขาแบบงามครับพี่น้องครับ